สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคยแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนหากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคงการันตีและมั่นใจได้คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์พิเศษของทางเออร์ลิ่ง เบราน์ ฮาลันด์ดาวยิงตัวใหม่ของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้พูดพาดพิงมาถึงสโมสรของเรากันก่อนเลย ทั้งนี้เขาได้ไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง 442 นิตยสารฟุตบอลชื่อดังและบางส่วนของบทสัมภาษณ์ดังกล่าวเจ้าตัวก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงทางเวอร์กิล ฟานไดจ์ด้วย ว่าเขาได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับดาวเตะดัชแมนมาหมาดๆในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ซึ่งท้ายที่สุดก็ลงเอยด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล 3-1 ถลิงแชมป์แรกประจำฤดูกาลนี้ไปครองได้ก่อน อย่างไรก็ตามเมื่อถูกสอบถามถึงการลงเล่นเผชิญหน้ากับทางฟานไดจ์ฮาลันด์ก็ได้บอกเองเลยว่ามันตอบยากเหมือนกันแต่เขาก็ยกย่องให้ปากกหลังวัย 31 ปีคือหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดของโลกณเวลานี้เลย ผมเองก็ไม่มั่นใจในเรื่องนั้นนะเพราะมันไม่ใช่การดวลเดี่ยวระหว่างตัวของผมกับทางเวอร์กิล ฟานไดจ์ฮาลันด์กล่าว มันไม่ใช่การเล่นเจอกันแบบตัวต่อตัวแต่มันเป็นการเล่น 11 คนต่อ 11 คน ผมรู้ดีว่าตัวผมและเขายังจะต้องเผชิญหน้ากันอีกหลายครั้งแต่มันไม่ใช่แค่นั้นเพราะผมยังต้องเจอกับทางอาริสันเบเกอร์และนักเตะที่เหลือของพวกเขาทั้งหมดด้วย นี่คือฟุตบอลสมัยใหม่และเป็นการเล่นในระดับ top class ด้วยมันมากกว่าแค่เรื่องของนักเตะคนใดคนหนึ่งเราเองก็มีทีมที่ยอดเยี่ยมซึ่งทำงานร่วมกันมามันสำคัญที่เราจะต้องไม่โฟกัสกับการดวลกันของนักเตะคนใดคนหนึ่งมากจนเกินไป ทว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเสมอกับการได้เผชิญหน้ากับคนที่เก่งที่สุดและนั่นก็คือสิ่งที่ฟานไดเป็นผมเคยเจอเขามาแล้วหลายครั้งและเขาก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆขณะเดียวกันก็ยังเป็นนักเตะที่สุดยอดด้วย ผมชอบการเล่นเจอกับเขานะเพราะบางทีเขาน่าจะเป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกแล้วแต่ผมเคยยิงประตูใส่เขาที่แอนฟิลด์ได้และเคยยิงประตูให้กับทีมชาตินอร์เวย์ตอนเจอกับเนเธอร์แลนด์ด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นของดีโอโก้ โชตาศูนย์หน้าคนสำคัญของทีมเราที่ในตอนนี้กำลังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บกันบ้าง ในช่วงที่เขาไม่อยู่ทีมออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างน่าผิดหวังมาเก็บได้เพียงแค่ 2 คะแนนจาก 3 เกมแรกจนรั้งเพียงอันดับที่ 16 ของตารางพรีเมียร์ลีกณเวลานี้เท่านั้น อย่างไรก็ตามโชต้ายังคงเชื่อมั่นในแนวทางและนโยบายการเสริมทัพของสโมสรที่เป็นมาโดยตลอดจึงพยายามกระตุ้นให้ทีมรักษารูปแบบที่ทำเช่นนี้เอาไว้ซึ่งเขาเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อสโมสรในระยะยาว ผมรู้สึกว่ามัน work นะโชต้ากล่าว พวกเขาไปเซ็นสัญญากับบรรดานักเตะดาวรุ่งหรือคนที่มีอายุน้อยแต่เก่งที่สุดเข้ามาจากนั้นก็สร้างทีมและสร้างมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ผมคิดว่าแม้แต่พวกคุณเองก็คงมองเห็นได้เลยว่าในตอนนี้ทีมของเราเต็มไปด้วยนักเตะหนุ่มที่ยอดเยี่ยมมากมายดังนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะโอเคมันกำลังไปได้ดี ทั้งนี้โชต้ายังได้แสดงความคิดเห็นต่อไปถึงการปล่อยตัวแข้งคนสำคัญทั้งซาดิโอมาเน่ ดิวอโอริกีและทาคุมิ มินามิโนะออกไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและเขาก็กระตุ้นให้ทีมต้องสามัคคีกันเข้าไว้จึงจะผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้ได้ คุณเองก็รู้ว่าดีวอกและทาคิมีความสำคัญมากแค่ไหนยามที่พวกเขาได้โอกาสลงสนามโชตากล่าวต่อ ในฤดูกาลนี้เราก็ต้องการทำผลงานให้ได้เหมือนเดิมนั่นแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องการกลับมามีลุ้นแชมป์ทุกรายการอีกครั้งเหมือนที่เราทำได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วเรารู้ว่าเราต้องการนักเตะทุกคนภายในทีมทุกคนจะมีความสำคัญเราต้องเตรียมความพร้อมเมื่อช่วงเวลาของเรามาถึง ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดเห็นของสตีฟ แม็คมานามานอดีตปีกชื่อดังของเราถึงการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันบ้าง เมื่อเขาชี้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลอาจจะจำเป็นจะต้องกระโดดลงตลาดซื้อขายอีกครั้งหากยังเจอวิกฤตอาการบาดเจ็บตามเล่นงานเช่นนี้โดยเฉพาะคนที่เจ็บซ้ำซากไม่เลิกเสียทีแต่ก็ต้องมองสถานการณ์ให้ขาดด้วย ติอาโก้ คันชาร่าเป็นคนที่โชคร้ายเรื่องอาการบาดเจ็บนะแม็กมานามานกล่าว มันยังมีนาบีเกอิต้าและอเล็กซ์ โซเกรตเชมเบอร์เลนที่ก็เจอปัญหาเดียวกัน พวกเขาซื้อฟาบิโอ คาวาโยเข้ามาซึ่งเล่นเป็นมิดฟิลด์ก็ได้มิดฟิลด์ตัวรุกก็ดีนั่นเป็นบทบาทที่แตกต่างจากตีอาโก้แต่พวกเขายังมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันเจมส์มิลเนอร์และฟาบินโยอีก ครั้นเมื่อถึงเวลาที่ทุกคนกลับมา พวกเขาจะมีตัวเลือกในตำแหน่งมิดฟิลด์ถึง 8 คน และหากเราซื้อตัวแบบตื่นตระหนกในตอนนี้ มันจะทำให้เรามีมิดฟิลด์ถึง 9 คน ดังนั้นมันอาจจะเป็นความเสี่ยงได้ คุณจะต้องพิจารณาให้ดีว่าคุณมีมิดฟิลด์อยู่แล้วกี่คนในตอนนี้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องดูไปด้วยว่านักเตะบางคนของคุณที่ได้รับบาดเจ็บไปนั้น อาการของพวกเขารุนแรงมากน้อยแค่ไหน ผมเองไม่ทราบเลยว่าอาการของอลิสซอน เกรตเชมเบอร์เลนนั้นเป็นอย่างไร และก็ต้องไม่ลืมอีกว่าเรายังมีศึกฟุตบอลโลกมาคั่นกลางระหว่างฤดูกาล นั่นก็เป็นอีกปัจจัยที่จะต้องนำมาคิดด้วย ทว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของตีอาโก และมันก็น่ากังวลอีกเช่นเดียวกันว่านาบีเกอิต้าจะไม่สามารถรักษาสภาพความฟิตและลงเล่นตลอดทั้งปีได้ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องคิดด้วยเมื่อนักเตะหน้าเดิมๆได้รับบาดเจ็บอยู่ตลอด แน่นอนว่าเมื่อคุณมีนักเตะถึง 4 คนในตำแหน่งเดียวกันได้รับบาดเจ็บไป มันย่อมจะกลายมาเป็นปัญหาแน่ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปชมเกมถึงประเทศอังกฤษกับ 5 แมตช์ใหญ่ พร้อมเซเลบและยูทูบเบอร์ชื่อดัง เริ่มแมตช์แรกปะทะแมนซิตี้ 13-20 ตุลาคม พร้อมน้องกิฟจังสุดสวย ส่วนใครอยากไปดูบอลกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆ ก็ร่วมเดินทางไปพร้อมกันได้ ในวันที่ 19-26 มกราคม ในเกมฟาดแข้งกับเชลซี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับสุดพิเศษหากบอกว่ามาจากช่อง Sir-Oh จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกคนละ 5,000 บาทด้วยครับ ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงนาบีเกอิต้ากันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูกระแสข่าวเกี่ยวกับตัวเขาที่ได้กลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ของสื่อหลายสำนักที่ประเทศอังกฤษในเช้าวันนี้กันบ้าง เมื่อเราทุ่มเงินคว้าตัวเขามาจากอาเบราฟซิกตั้งแต่เมื่อปี 2018 ได้สนนราคา 52.75 ล้านปอนด์แต่เจ้าตัวก็ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งเหมือนสมัยที่ลงเล่นในบุนเดสลีกาออกมาได้ ในฤดูกาลที่แล้วน่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดของเขา แต่นอกเหนือจากนั้นเจ้าตัวก็เจออาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่เป็นนิจ และล่าสุดก็เพิ่งมาได้รับบาดเจ็บไปอีกก่อนเกมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นทำให้เกิดกระแสเรียกร้องในหมู่ของแฟนบอลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องปล่อยตัวเขาออกจากทีมและไปหานักเตะคนใหม่ที่เหมาะสมเข้ามาแทนที่แล้วหรือไม่อย่างไรกัน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดวิดแมดด็อกนักข่าวชื่อดังของเดลี่มิลเลอร์ก็ได้ระบุว่าสโมสรขานรับแนวความคิดดังกล่าวและกำลังมีการพูดคุยกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่สนใจจะรับเขาไปใช้งานต่อ นาบีเกอิต้าได้รับบาดเจ็บเพียง1วันก่อนเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แมตต์ด็อกระบุ นั่นก็เป็นการเน้นย้ำให้เห็นถึงปัญหาของเขาได้อย่างชัดเจนที่สุดแล้ว เยอร์เกนคล็อปไม่สามารถที่จะพึ่งพาเขาได้เลยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้แสดงความสนใจในตัวเขาเข้ามาและหากมีการขายเขาออกไปเงินที่ได้จะถูกนำกลับมาเพื่อซื้อนักเตะใหม่เข้ามาทดแทน จากคำยืนยันดังกล่าวของแมตต์ด็อกก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวเพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตัวของคล็อปเองก็ยืนยันว่าไม่คิดจะขายนักเตะรายนี้ออกไปแต่หากจะมีการขายเขาก็จำเป็นที่จะต้องซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาแทนที่ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยผลการประกบคู่ในศึกคาราบาวคัพรอบที่ 3 ซึ่งมีการจับสลากกันไปแบบสดๆร้อนๆเมื่อคืนที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์เก่าจากการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วจะได้ลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ของตัวเองรับมือกับทางดาร์บี้เคาน์ตี้ที่เพิ่งจะตกชั้นไปสู่ลีกวันในซีซั่นนี้ ส่วนคู่เอกประจำการแข่งขันรอบนี้ก็ต้องยกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะลงเล่นในเอติฮัดสเตเดียมเจอกับรองแชมป์จากเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างทางเชลซีของทางโทมัสทูเคิล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็งานหนักไม่เบาเมื่อต้องรับมือกับแอสตันวิลล่าของกุนซือสตีเฟนเจอราร์ดส่วนทางท็อตแนมฮอสเปอร์ของอันโตนิโอคอนเต้ก็ต้องบุกไปเยือนทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ อีกหนึ่งทีมที่ออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นี้อย่างทางอาร์เซนอลจะได้ลงเล่นในสนามเอมิเรตส์สเตเดียมของพวกเขารับมือกับทางไบรตัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างลองแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ